Autonomy is an illusion.
Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ หลายๆคนคงเล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงไอเทม support ที่หลายคนนั้นยังไม่เข้าใจนะครับ และหลายคนอาจจะยังไม่เปิดใจ หรือยังไม่รู้ว่า สอง ไอเทมชิ้นนี้เนี่ยมันทำอะไรได้ และจะใช้กับสถานการณ์อะไรยังไง ออกมาตอนไหนถึงจะคุ้มนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาชี้แจงแถลงไข รวมถึงบอกเคล็ดลับพิเศษต่างๆ ที่พอจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ท่านเพื่อนอยากดูแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย แต่ก่อนอื่นนะครับเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สปอนเซอร์ที่น่ารักของเราครับ กับ ดับเบิลยู บี Shop เว็บเติมเกมที่ว่าจะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เติมที่นี่รับรองว่าถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน เพื่อนๆสนใจนะครับก็สามารถคลิกลิงก์ด้านใต้คลิป และอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับ กับ Tengu Gaming Gear แบรนด์ gaming ของคนไทยโดยคนไทยแบรนด์ gaming ที่มีขายทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นโต๊ะคีย์บอร์ด เมาส์ ใครสนใจนะครับ ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป อย่าลืมใช้โค้ด Tenguxjinz เพื่อรับส่วนลดสุดพิเศษจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับ กับ ดับเบิลยู ที ซี Wild Rift Thailand Community Community ดีๆ ที่ไม่มีการแขวน Community ที่ดูแลโดยเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทย เพื่อนๆคนไหนสนใจอยากหาเพื่อนเล่นหรือว่าสังคมดีๆ ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป อย่าลืมตอบคำถามให้ครบทุกข้อด้วยนะครับ เอาละครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าไอเทม support นั้นจะต้องใช้งานอะไรยังไงกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมไอเทม support นี้เป็นมายังไงไอเทม support นี้นะครับผมจะมีทั้งหมด สอง ชิ้นด้วยกันนะครับ ชิ้นแรกนั่นก็คือตัวของ Spectral Sickle ซึ่งต่อจากนี้ผมจะเรียกมันว่าเคียวนะครับ ส่วนหนึ่งชิ้นนะครับนั่นก็คือ Relic Shield ซึ่งต่อจากนี้ผมจะเรียกมันว่าโล่แล้วกัน โดยวิธีการใช้งานของไอเทม สอง ชิ้นนี้นั้นจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับจำไว้ง่ายๆนะครับ เคียวสำหรับซัดหน้าศัตรู โล่สำหรับ last minion ให้กับเพื่อนร่วมทีม แค่นั้นเลยครับ ซึ่งไอเทมทั้ง สอง ชิ้นนี้ก็จะให้ stat ที่แตกต่างกันออกไป ใครอยากได้ damage เพิ่มขึ้นก็ออกเคียว ใครอยากได้เลือดเยอะขึ้นก็ออก Relic แค่นั้นเองเลยครับ ซึ่งผมจะมีกฎง่ายๆแค่ สาม ข้อนะครับสำหรับการใช้งานไอเทมชิ้นนี้และ support ในปัจจุบันนี้นั่นก็คือ หนึ่ง. คนที่เล่น support ไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรมาก็ตาม คุณต้องออกไอเทมชิ้นใดชิ้นหนึ่งในเกมทุกตา ไม่มีข้อยกเว้นใน patch สามจุดสี่ นี้ คุณต้องเลือกออก คุณจะออกเคียวหรือคุณจะออก Relic Shield เป็นโล่ แล้วแต่คุณ แต่คุณต้องออกชิ้นแรกเสมอ ห้ามออกอะไรนอกเหนือจากไอเทม สอง ชิ้นนี้ ข้อ สอง ทำภารกิจให้เรียบร้อย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณต้องทำภารกิจตามที่ไอเทมนั้นมีเป้าหมายของมัน ข้อ สาม กลับไปอ่านข้อ หนึ่ง และข้อ สอง ใหม่อีกรอบหนึ่ง ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็คงสงสัยว่าพี่ทำไมต้องออกไอเทมชิ้นนี้วะ คือมันออกแบบพวกแบบไอเทมชิ้นอื่น เช่นสมุดเวทอะไรแบบนี้ไม่ได้หรอ มันเป็นเรื่องของคุณครับ ถ้าเกิดคุณจะออก แต่คุณจะรับได้ไหม ถ้าเกิดว่าช่วงประมาณเวลห้าเงินคุณตาม support เขาถึง ห้าร้อยเนี่ย คุณจะสามารถทำใจได้หรือเปล่า เพราะแน่นอนนะครับผมว่าการที่คุณทำการโจมตีศัตรูเพียงแค่ครั้งเดียว และคุณได้เงินคืนมาแบบนี้เนี่ย ดูแล้วยังไงซะ support ก็ต้องออกไอเทม สอง ชิ้นนี้ชิ้นใดชิ้นหนึ่งอย่างแน่นอนนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดคุณจะได้ support จำไว้เลย ออกไอเทม สอง ชิ้นนี้เลือกเอา ไม่ว่าจะเป็นชิ้นใดก็ตาม แต่ต้องออกเท่านั้น ต่อไปนะครับคือวิธีการซื้อไอเทมนะครับวิธีการซื้อไอเทมนะครับอันดับแรกเรามาที่ร้านค้าก่อน แล้วเรานะครับผมก็มาดูว่าจะซื้ออันไหนนะครับถ้าเราจะซื้อเคียวเราก็ไปที่กายภาพแล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดจะเป็นตัวเคียวตัวของ Spectral Sickle ตัวนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อตัวของ Relic Shield หรือว่าโล่คุณก็ไปที่คำว่าป้องกันแล้วคุณก็เลื่อนลงมาล่างสุดก็จะเจอตัวของ Relic Shield ตรงนี้เลยนะครับซึ่งอย่างกรณีนี้นะครับผมตัวของผมเนี่ยจะเป็นตัวของกาลิโอซึ่งผมต้องการความถึกผมเนี่ยก็จะซื้อตัวของ Relic Shield มาเป็นชิ้นแรกนั่นเองนะครับเอาละครับทีนี้เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักของไอเทมทั้งสองชิ้นนี้กันเลยนะครับไอเทมชิ้นแรกนะครับนั่นคือตัวของเคียวนะครับผมเอาง่ายๆว่าเคียวเลยแล้วกันเคียวตัวนี้นะครับถ้าเราซื้อมาเนี่ยมันจะทำให้เราอ่ะได้รับพลังโจมตีหรือว่าพลังเวทโดยขึ้นอยู่กับว่าเรานั้นเป็นตัวอะไรอย่างของผมเนี่ยเป็นกาลิโอเนี่ยผมก็ได้รับพลังเวทนะครับเพราะว่าตัวผมเนี่ยพลังเวทเยอะกว่านะครับเมื่อเราทำการซื้อมาแล้วนะครับเราเนี่ยจะมีไอ้ทองทองหมุนรอบตัวเห็นไอ้ทองทองหมุนรอบตัวตรงนี้ไหมครับตรงนี้นะครับผมหนึ่งจุดคือหนึ่งชาร์จซึ่งมันจะทำการชาร์จในทุกๆสิบวินาทีนั่นเองทีนี้อย่างที่ผมบอกไปครับผมว่าจุดเด่นของไอเทมเคียวตัวนี้นะครับนั่นคือการโจมตีศัตรูซึ่งวิธีการที่เรานะครับจะทำภารกิจของมันไปได้เนี่ยก็คือเรานะครับต้องทำการตีศัตรูหรือว่าตีป้อมก็ได้นะครับโดยที่ในระหว่างนั้นเนี่ยจะมีเพื่อนร่วมทีมของเราหนึ่งคนเนี่ยอยู่ข้างๆเราซึ่งเมื่อเราทำการโจมตีนะครับจะทำให้เราได้รับเงินพิเศษขึ้นมาและก็จะทำให้เงินส่วนนั้นเนี่ยก็จะเป็นการยืนยันว่าเราทำภารกิจแล้วแล้วเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เรานั้นสามารถทำภารกิจได้ถึงห้าร้อยทองขึ้นมาก็ทำให้ไอเทมชิ้นนี้มันอัปเกรดขึ้นนั่นเองครับวิธีการยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเมื่อคุณซื้อเคียวมาแล้วเนี่ยคุณเห็นกลมๆที่อยู่รอบตัวไหมหนึ่งตัวเท่ากับหนึ่ง stack นะครับเราตีไปหนึ่งทีโบ๊ะแบบนี้นะครับเราได้เงินเพื่อนอยู่ใกล้แปลว่าโอเคเราทำสำเร็จครั้งที่สองครับโบ๊ะอ่าเห็นไหม เราก็ได้เงินนะครับผมครั้งที่สามโบ๊ะ นี่ครับผมนี่ปิ๊บครั้งที่สี่ด้วยเพราะว่า cooldown มันกลับมาพอดีซึ่งในระหว่างนี้นะครับที่มันไม่มีสัญลักษณ์นี่คืออย่าไปตีใครนะครับคุณไม่ได้เงินนะครับคุณต้องรอให้คุณเนี่ยได้เงินมาก่อนนะครับผมนี่ขึ้นมาถึงสัญลักษณ์ตีไปหนึ่งทีได้เงินมาสามสิบโกเห็นไหมผมตีไปห้าทีเนี่ยสาม ห้า สิบห้าได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบโกฟรีๆแล้วเนี่ยผมไม่ต้องทำอะไรเลยผมแค่หาจังหวะในการโจมตีศัตรูซึ่งแน่นอนนะครับผมว่าผมเองเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเอามือไปต่อยชาวบ้านแบบนี้นะครับไม่จำเป็นเราสามารถใช้ skill ในการต่อชาวบ้านแบบนี้ได้นะครับเราก็ได้รับเหมือนกันนะครับผมใช้ skill อะไรนับได้หมดเลยโดนหนึ่งตัวเนี่ยคือหนึ่งฮิตถือว่านับได้หนึ่ง stack นะครับผมดังนั้นใครนะครับผมที่เน้นสำหรับสายต่อศัตรูนะครับหรือว่าทำการโจมตีศัตรูเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ตัวของ Sickle ตัวนี้ได้เลยนะครับพยายามเก็บ stack นะครับผมให้ได้ครบนะครับที่ห้าร้อยโกก็คือเราเก็บทีละสามสิบ สามสิบ สามสิบอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถึงห้าร้อยโกนั่นเองก็ทำให้ไอเทมชิ้นนี้ทำการอัปเกรดนั่นเองนะครับซึ่งเราเนี่ยก็สามารถดูได้นะครับที่ตรงนี้เลยจะเห็นไหมครับว่าตอนนี้เราสามารถเก็บโกได้แล้วทั้งหมดสี่ร้อยกว่าโกแล้วนะครับเพียงอีกแค่ไม่กี่ครั้งนะครับเราก็ทำการเนี่ยครับเก็บไปครบห้าร้อยโกนะครับครั้งต่อไปเนี่ยก็จะได้ห้าร้อยโกแล้วก็ทำให้ไอเทมเนี่ยทำการอัปเกรดนะครับอ่าตอนนี้ไอเทมอัปเกรดแล้วเห็นสัญลักษณ์ไหมครับ นี่ดูครับตอนนี้กลายเป็นเคียวเลเวลสองแล้วนะครับ ซึ่งการที่เป็นเคียวเลเวลสองเนี่ยก็จะทำให้พลังโจมตีที่เราได้รับ หรือว่าพลังเวทที่เราได้รับเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งไอเทมมันจะมีทั้งหมด สาม ระดับด้วยกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะทำการเพิ่มอีก ห้าร้อย โกจนกว่านะครับผมเราเนี่ยจะสามารถเก็บได้จนถึงเวลสามจะมีความสามารถพิเศษเพิ่มมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมเร่งเวลาไปให้นะ เอาละครับทีนี้เรานะครับเก็บมาเนี่ยจะครบ ห้าร้อย โกแล้วนะครับ ทีนี้ครั้งสุดท้ายนะครับเราเนี่ยจะทำการอัปเกรดไอเทมนะครับผมดูนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด โกนะครับ ตีไปครั้งสุดท้าย บึ้ง อ่ะกลายเป็น ห้าร้อย โกแล้วไอเทมก็ทำการอัปเกรดครับ นี่ครับผมปลิ้งแบบนี้จะเป็นเป็นดาวขึ้นแบบนี้นะครับ ตอนนี้นะครับไอเทมของเรานั้นกลายเป็นไอเทมขั้นสุดยอดไปแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเคียวเนี่ยก็จะเป็น Blacksmith's Scythe นะครับผม ซึ่งตัวนี้จะทำให้เรานั้นได้รับพลังโจมตี ยี่สิบ หน่วย หรือว่าพลังเวท สี่สิบ หน่วยด้วยขึ้นอยู่กับว่าเรานั้นเล่นเป็นกายภาพหรือเวทนั่นเอง ซึ่งตัวของกาลิโอผมเล่นเป็นเวทนะครับ ก็จะได้รับพลังเวทเข้าไป ทีนี้ความสามารถของพี่แกนะครับนั่นก็คือเมื่อไหร่ก็ตามนะครับผมที่เราเนี่ยทำการฆ่าศัตรู หรือว่าเราเนี่ยมีส่วนในการช่วยเหลือศัตรูนะครับ จะทำให้ไอเทมพวกนี้ครับเนี่ยพวกตัว Stasis Locket Glorious Protobelt Quicksilver อะไรก็ตามเนี่ยที่เป็นพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับ จะทำการลด cooldown ลงไปทันที สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ นั่นก็หมายความว่าจะทำให้ตัว enchant นั้นเก่งขึ้นมากๆนั่นเองนะครับ เราดูในฝั่งของเคียวไปแล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในฝั่งของ Relic Shield กันบ้างครับ เอาละครับทีนี้เราจะมาคุยกันไอเทมที่สองนะครับนั่นก็คือโล่ ซึ่งโล่นะครับเราก็ทำการซื้อมาได้เลยนะครับที่ตัวของป้องกัน แล้วก็เลือกที่ตัวของ Relic Shield ครับทีนี้นะครับผมเรามาทำความรู้จักกับตัวของไอเทมชิ้นนี้กันดีกว่าครับไอเทมชิ้นนี้นะครับผมเมื่อทำการซื้อมาแล้วนะครับจะให้ความสามารถอย่างเดียวนะครับนั่นก็คือจะทำการบวกเลือดให้เราทันที หนึ่งร้อย หน่วยนะครับซึ่งแน่นอนนะครับผมว่าวิธีการทำ quest เนี่ยก็คล้ายๆกันแต่จะมีความแตกต่างกันอยู่ตรงที่ เมื่อเรานะครับผมทำการซื้อตัวนี้มาแล้วเนี่ยจะมีตัวของลูกกลมๆรอบตัวของเราใช่ไหมครับลูกกลมๆรอบตัวของเราเนี่ยก็นับว่าเป็นหนึ่ง stat ครับแต่ว่าอย่างนี้มันไม่ได้เป็นการไปโจมตีศัตรูหรืออะไรนะครับอันนี้ไม่ใช่นะถ้าเราซื้อไอเทมชิ้นนี้นะครับเราต้องทำการ last shot minion ให้กับเพื่อนร่วมทีมครับซึ่งในตัวของไอเทมชิ้นนี้นะครับได้ทำการบอกไว้ว่าเมื่อเรานะครับทำการโจมตีใส่ minion ที่เป็นระยะใกล้นะครับเลือดเกินครึ่งหนึ่งหรือว่าถ้าเป็นระยะไกลเนี่ยเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะทำการสังหาร minion ตัวนั้นทันทีนะครับผมแล้วเงินเนี่ยก็จะไปเด้งให้กับเพื่อนร่วมทีมของเราแถมไม่พอนะครับยังทำการ heal ตัวเอง สิบห้าถึงหกสิบห้า หน่วยอีกด้วยนะครับผมโดยเหมือนเดิมครับถ้าเกิดว่าเราทำการเก็บ quest จนถึง ห้าร้อย ทองได้เมื่อไหร่นะครับก็ทำให้ไอเทมชิ้นนี้กลายร่างนั่นเองครับวิธีการใช้งานง่ายแสนง่ายมากๆนะครับอันดับแรกนะครับเรานะครับเพียงแค่ต้องเลือก minion นะครับเมื่อ minion เหลือครึ่งหนึ่งเราก็ทำการตีเลยครับเรื่องเงินก็จะเข้าไปหาเพื่อนร่วมทีมเห็นไหมครับตีไปเลยเห็นไหมแบบนี้ แค่นี้เองครับผมอ่ะอันนี้ใช้นี่ไปเลยแบบนี้แต่ทีนี้พอเราไม่มีสัญลักษณ์ขึ้นแล้วใช่ไหมครับเราอย่าไปตีนะเราให้เพื่อนร่วมทีมของเรา last shot ไปเลยนะครับเราต้องให้เพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ย last shot ไปเลยแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เรานั้นทำการกลับขึ้นมาปึ้งอ่ะทีนี้เราตีได้แล้วเราก็สามารถเลือกได้เลยอ่ะเราจะทำการตีแล้วนะหนึ่งสองสามโบ๊ะครึ่งหนึ่งเลือดเหลือครึ่งหนึ่งเราตีได้เลยเพียงเท่านี้นะครับเรื่องเพื่อนของเราก็จะได้เงินตัวของไอเทมชิ้นนี้นะครับจะมี cooldown ของมันอยู่ซึ่ง cooldown ของไอเทมชิ้นนี้นะครับในการที่จะทำการรีกลับคืนมาเนี่ยนั่นก็คือ ยี่สิบ วินาทีดังนั้นเราต้องจับเวลาให้ดีเพื่อที่จะตีตัวของ minion ที่คุ้มที่สุดนั่นเองนะครับซึ่งการที่เราเก็บไปนะครับจะทำให้เรานั้นทำการตีตัวของรถถังนั่นเองนะพยายามตีตัวของรถถังให้ได้นะครับเพราะว่าตัวของรถถังนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะครับผมพยายามเก็บไว้หนึ่ง stack ให้กับเพื่อนร่วมทีมที่เป็นตัวของรถถังนะครับเพราะว่าเรานั้นจะได้รับเงินมากด้วยนั่นเองซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่ง trick นะครับผมที่อยากให้ทุกคนนั้นลองฝึกดูถ้ามีตัวสัญลักษณ์เราก็ทำการใช้งานได้เลยครับแต่อย่าลืมเก็บไว้ให้รถถังด้วยแค่นั้นเองครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นรถถังเราต้องเก็บไว้ให้หนึ่ง stack เสมอนะครับผมแล้วก็พยายามลัดตัวตีใกล้นะครับตัวตีไกลก็ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเนาะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมพยายาม last shot minion ให้เพื่อนทีนี้เนี่ยเราจะเข้าสู่ร่างสองกันแล้วนะครับนี่เราเล็งไว้แล้วไอตัวเล็กเราตีไหมไม่ตีเพราะว่าเอาตัวใหญ่คุ้มกว่าเดี๋ยวคอยดูนะครับผมเดี๋ยวตัวใหญ่เลือดจะลดเรื่อยๆนะทีนี้ เราก็ตีไปเลยโบ๊ะแบบนี้นะครับผมเห็นไหมครับห้าร้อยแล้วห้าร้อยปุ๊บกลายร่างไอเทมกลายไปเป็นไอเทมระดับที่สองนั่นเองครับนี่ครับผมไอเทมระดับที่สองนะครับนั่นก็คือตัวของทากอนบัคเลอร์นั่นเองครับตัวนี้นะครับผมจะบวกสถานะขึ้นมาครับปกติเราได้เลือดแค่ร้อยเดียวใช่ไหมครับอันนี้นะครับจะบวกเลือดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยแล้วก็ทำให้อัตราการเร่ง skill เพิ่มขึ้นอีกห้าหน่วยด้วยครับซึ่งอันนี้นะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับเราต้องเก็บให้ครบห้าร้อยโกเหมือนเดิมนะครับผมเอาละครับทีนี้ไอเทมเรานะครับผมใกล้จะครบแล้วนะฮะ เราครบแล้วนะครับตอนนี้ครบแล้วไอเทมเราจะทำการกลายร่างนะครับโดยจะทำการกลายร่างเมื่อเราปลอดภัยนะครับอ่ะทีนี้กลายร่างแล้วเรียบร้อยนะครับจะกลายเป็นไอเทมชิ้นนี้ครับที่ชื่อว่า Bulwark of the Mountain นะครับซึ่งไอเทมชิ้นนี้นะครับผมใช้ความสามารถคือบวกตัวเลือดสองร้อยหน่วยนะครับแล้วก็เร่ง skill เป็นสิบหน่วยนะโดยความสามารถจะเหมือนกับตัวของเคียวเลยนั่นก็คือเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราทำการช่วยสังหารหรือว่าทำการสังหารศัตรูได้เนี่ยจะทำให้ตัวของ enchant ต่างๆนะครับก็คือพวกรองเท้าพิเศษแบบนี้ลด cooldown ไปนะครับทั้งหมด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปฟรีๆเลยนะครับผมนั่นก็ทำให้ตัวของ enchant นั้นสามารถใช้งานได้เรื่อยๆนั่นเองครับซึ่งแน่นอนนะครับผมว่าหลายคนคงถามว่าอ้าวแล้วเราจะขายทิ้งตอนไหนผมบอกเลยนะครับผมว่าไอเทมชิ้นนี้นะครับรวมถึงตัวของเคียวเนี่ยเป็นไอเทมที่สามารถใช้ได้ยันถึงท้ายเกมเลยทีเดียวเพราะนอกเหนือจะทำให้ตัว enchant นั้นเราใช้งานได้อย่างดีงามเพราะว่าเมื่อเราช่วยเหลือฆ่าปุ๊บหรือว่าเราฆ่าเนี่ยเราก็จะสามารถใช้ enchant ได้เรื่อยๆแล้วเนี่ยยังทำให้เรานั้นสามารถได้รับทองทุกวินาทีนะครับผมก็คืออย่างของตัว Spoil Ball ตัวนี้นะครับผมของตัว Relic Shield ตัวเนี้ยก็ทำการได้ทอง สอง เหรียญทุก สาม วินาทีนะครับ ก็จะเป็นการ boost เงินไปจนถึงช่วงท้ายเกมนั่นเองครับ ถ้าเกิดช่วงท้ายเกมไอเทมสุดท้ายไม่มีจะอะไรจะใช้จริงๆเนี่ย ถ้าเกิดคุณจะขายเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ แต่ว่ายังไงซะผมมองว่าไอเทมชิ้นนี้เนี่ยยังไงก็ยังเป็นไอเทมที่ดีแล้วก็ไม่จำเป็นต้องขายก็ได้ครับ ซึ่งนี่นะครับผมก็คือเป็นทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับตัวของไอเทม สอง ชิ้นนี้นะครับนั่นก็คือตัวของ Relic Shield นะครับแล้วก็ตัวของเคียวอย่าง Spectral Sickle ตัวนี้นั่นเองนะครับ ดังนั้นจำไว้เลยนะครับกฎ สาม ข้อข้อแรกเล่น support ต้องออก หนึ่ง ใน สอง ไอเทมนี้ทุกตา ชิ้นแรกเท่านั้นห้ามออกชิ้นอื่นนะครับ เพราะว่าคุณเนี่ยจะรวยสู้ support ฝั่งตรงข้ามไม่ได้เลย ข้อ สอง คือคุณทำตามจุดประสงค์ของไอเทมชิ้นนั้น ถ้าเกิดว่าคุณเล่นเคียว คุณก็ต้องโจมตีศัตรู หรือว่าโจมตีป้อม จนคุณนั้นได้รับเงินกลับคืนมาเรื่อยๆ พยายามต่อศัตรูให้ได้เรื่อยๆ นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณซื้อตัวของ Relic Shield คุณก็ต้อง last shot minion ให้ได้ตามที่ตัวของ stack นั้นมันขึ้นมา ให้ตัว เอ ดี ซี ของเรานั้นได้รวยนั่นเองนะครับ แล้วก็พยายามเล็งรถถังเป็นหลักด้วยนะ หวังว่าตัวคลิปนี้นะครับจะช่วยให้กับเพื่อนร่วมทีมหลาย ๆ คนนะครับผมที่เล่น support แล้วรู้สึกว่าทำไมจะใช้ไอเทมชิ้นนี้ยังไงทำไมต้องออกอะไรแบบนี้นะครับ ผมบอกเลยว่ามันเป็นไอเทมที่จำเป็นที่ต้องออกจริง ๆ ครับ ไม่ออกไม่ได้จริง ๆ มันส่งผลต่อรูปเกมและเงินที่คุณจะได้รับด้วย ดังนั้นออกเถอะครับ ถือว่าเป็นกฎเหล็กข้อบังคับข้อใหม่สำหรับเกม League of Legends Wild Rift ใน patch สามจุดสี่ เลยทีเดียว และเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่มีเพื่อนที่ไม่ได้อ่าน patch นะครับ ก็สามารถไปฟังคลิปย้อนหลังได้เลยนะครับ ผมได้ทำการสรุปข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับ สี่สิบห้า นาทีแน่น ๆ แบบจัดเต็มแบบว่าเบิ่มๆคือลือเนี่ย ผมทำการอธิบายไว้ครบแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็รวมถึงตัวอย่างต่างๆเนี่ยผมก็ทำการพูดแบบชัดเจนให้แล้วนะครับ ที่คลิปวิดีโอตรงนี้เลยนะครับ เป็นปกตัวนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครนะครับไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนก็อยู่ด้านขวามือบนของทุกท่านตอนนี้เลยนะครับผมผมใส่ไว้แล้วเรียบร้อยนะ หวังว่าเพื่อนๆนะครับคนไหนที่มีเพื่อนที่เล่น support แล้วไม่เข้าใจครับสำหรับ patch สามจุดสี่ ไม่ได้อ่าน patch อะไรแบบนี้ สามารถเอาคลิปนี้ไปให้เพื่อนๆดูได้นะครับ ถือหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนร่วมทีมของทุกคนรวมถึงตัวคุณเองด้วยนะ ยังไงนะครับก็ขอให้เพื่อนทุกคนนะครับมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift และที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าเพื่อนคิดถึงเกม League of Legends Wild Rift คิดถึง Jinzwaru ท่านเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ ท่านเพื่อนอยากติดตามข่าวสารเกม League of Legends Wild Rift และติดตามข่าวสารจากช่อง Jinzwaru อย่าลืมกดไลค์เพจ Jinzwaru ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือท่านเพื่อนอยากหาเพื่อนเล่นสังคมเกมดีๆที่รออยู่ในเกม League of Legends Wild Rift ไม่มีแขวนเพื่อนๆก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม ดับเบิลยู ที ซี Wild Rift Thailand Community Community Wild Rift ดีๆ ที่ดูแลโดยเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทยลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเหมือนกันนะครับ และอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru Crew เพื่อจะได้เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับช่อง Jinzwaru รวมถึง TikTok Jinzwaru ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับ ยังไงวันนี้ก็ขออนุญาตลาตัวไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า
Never learned to raise my hand, was too busy raising hell. Everything I know I am. You should go and save yourself. Thought you had my number, huh? Congratulations, played yourself.
Underground utopia, dynasties and dystopia. Fear is never an option, so giants not.